ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะครับพ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรหวย สูตรเลขล่างนะครับเด้อ ครับ ก็หลายสูตรนะของพ่อแต้มเขานะครับ แต่ว่าพ่อแต้มสิมาลงให้มื้อนี้ ก็สิเป็นหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับ พ่อแต้มพามาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เข่าได้พี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็ได้9กับ0นะครับ ก็มา9งวดนี้ก็มาออก1 4 6 3 4 4 6 6นะครับเข้ามา10กว่างวดแล้วพี่น้องแต่ว่าพอเตรียมมาลงไว้ซ้ำนี้หนึ่ง ครับงวดนี้มันได้1 0 0กับ1นะครับ จะได้สูตรได้คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อแต่ว่าสูตรซุมนี้บ่ได้ปักหลักนะครับ สูตรไม่ได้ปักหลัก นะครับ ครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับ10กว่างวดคือกัน ครับ ออก66ออก44ออก63ออก14ล่าสุดนี่ครับ91ครับงวดนี้ไม่ได้0กับ1โอ้0กับ2นะครับ สูตรนี้ก็เข้า นี่สูตรนี้ก็หลักสิบนะครับ หลักสิบล่าง นี่พ่อแต้มเขียนไว้แต่มันมาพลาดงวดหนึ่งนี่พี่น้องนี่พลาดงวดนี่ ที่มันออก14นะครับ เนี่ยที่มันออก14พลาดไปงวดเดียว ครับล่าสุดก็กลับเข้ามาเป็นหลักสิบคือเก่า91ครับงวดนี้มันได้7กับ8นี่พี่น้อง เบิ่งไปน้ำกัน อันนี้ก็เดินดีนะครับ พอแต้มมาลงไว้อย่างละ5-6งวดนะครับมันยาว อันนี้ก็ออก6 6 6มาออก4 4ก็มาออก6 3 1 4ล่าสุด9 9 1ครับนี่6กับ7นะครับ อันนี้ก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมา ครับพอเตรียมมาลงไว้ซ้ำกันเบิดออก66มันบ่ครับ66ก็มาออก44ก็มาออก63ออก14ล่าสุดมานำกัน91ครับ วันนี้มันได้0กับ2อีกเมื่อกี้0กับ2ก็มีไปสูตรหนึ่งเลยแต่ว่าวิธีการบวกคนละอย่างกัน นะครับ ยังอีกหลายอยู่พ่อแต้มก็สิบ่เอามาให้เบิ่งดอกแต่ว่ามื้อนี้ พ่อแต้มจะเอาสูตรหลัก10นี่มาลงก่อนเนาะครับเนาะเบื้องต้นก็คือหลัก10ก่อน ที่พ่อแต้มอยากเอามาเบิ่งนี่ก็เทื่อ FC อยากได้ก็ค่อยคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มเนาะครับเนาะ อันนี้คือหลัก10แต่ว่าพลาดไปงวดนึงนะครับเด้อนี่ พลาดงวดเดียว3กับ4มันมา1 4นะครับต่อปะมามันก็มากลับเขามาเข้าหลัก10คือเก่า นะครับเดี๋ยวพ่อแต้มเฮ็ดเบิ่งจัก 2-3 งวดนี้นะครับเนาะ ครับบ่หลายงวดดอก3งวด นะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มสิเอานี่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มี FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้ม เลขปักหลัก นะครับ ครับเลขเด่น เด่นประจำหลักนี่ครับ ถ้าเขามีหลัก10ดีๆนี่ เอามาจับเอาในนี่นะครับ งวดที่ออก14ก็เข้าได้ครับ14 14 90เลขบนออก90บ่ครับเลขล่างออก14งวดที่ถัดไปนะครับ งวดล่าสุดนี่ครับ มันมานำกันเบิดทั้ง9 91ออกล่าง97ออกบน เอา FC คอมเมนต์มาอยากได้นะท่านอยากได้เบิดคุดหลัก พ่อแต้มบ่แพงนะครับแต่ว่าเอาโอ้เห็นหมดละพี่น้อง เนี่ยซ้ำนี้ได้บ่ครับ ชัดเจนบ่เนาะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อเอาไปจดเอา ครับหลัก1หลัก2หลัก3หลัก4หลัก5หลัก6หลัก7หลัก8หลัก9หลัก0ชัดบ่ครับ เตรียมก็ได้ซ้ำนี่เตรียมจอพอดีนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ นะครับเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน แต่ขอเฮาได้หลัก10หลัก10เก่งๆนะครับหลัก10แม่นๆเอามาเบิ่งเอาในนี้ ก็ค่อนข้างการสิหลายตัวอยู่ดอกพี่น้อง7-8ตัวบ่ถึง10 <laughs> ฉะนั้นแล้วเฮาก็ตัดเอา เนาะครับเนาะ เลขมันออกตัวเดียวเนาะเฮาก็ตัดเอาสมมุติว่ามันมีในนี้8ตัว เฮาก็หาเลขตัดเลขดับมาตัดเอาให้มันเหลือน้อยหางลง เอาที่คอมเมนต์มาขอพ่อแต้มนะครับเด้อ แต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆ FC มีหยังก็คอมเมนต์มาอยากได้นะครับหลายโพดของพ่อแต้มนะจะเบิ่งบ่ไหว ครับ เอาป่านนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรเนาะครับเนาะ แต้มก็สิบ่หลายดอกเอาจัก2งวดเนาะครับเนาะ ชัดเจนบ่ครับ หลักสิบล่าง นะครับ ครับพ่อแต้มจะจักสองงวดซะ FC เนาะมันเวลามันจะหลาย ครับพ่อแต้มจะเอางวดนี่557990กับล่าสุดนี่นะครับเนาะสองสอง มันก็พอแล้ว ครับเดี๋ยวพ่อแต้มสิบอกนะว่าเลขใดเนี่ยแต่ว่า FC ผู้นักอาจารย์นักคำนวณเพิ่นก็สิฮู้แล้วว่าหลักใด3ตัว ล่าสุดเนาะครับเนาะ2 2 5 1 0 9 7ที่กลาง91 265 280 092ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะตัวน้อยก็จะเห็นอยู่ดอก ครับตัวนี้เรียกหน้านะครับเด้อ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้เลขท้ายครั้งที่สอง ครับเข้าใจเนาะครับเนาะ ครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนี่พี่น้อง412ท้ายครั้งที่หนึ่ง778ท้ายครั้งที่สอง961ครับ หน้าหนึ่ง412ท้ายสองท้ายหนึ่ง778ท้ายที่สอง961ครับล่าสุดนี่ครับ265 280 092ชัดเจนบ่ครับนี่ อันนี้หน้าครั้งที่หนึ่งเนี่ยพอเตรียมเอินหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง นี่ครับ พอเตรียมค่อนข้างจะละเอียดจังน้อยนะพี่น้องเนาะผู้ บ่เคยเฮ็ดก็เพื่อจะได้ไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน ครับวันนี้เอาตัวใดมาบวกกันเนี่ยเนาะครับ หลักแสนนะครับเด้อ นี่ขีดไว้คือโปรแกรมนี่ หน้าครั้งที่หนึ่งนี่ หลักร้อยนี่ครับนี่ สองเทือ หลักสิบสองเทือ นะครับ ตัวนี้สามเทือ สามครั้ง บวกกันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งครั้งนี่ครับ แล้วมีบวก สามคงที่นะครับ ตัวนี้สิมีบวก เพิ่มแต้มหนึ่ง นะครับเดี๋ยวโปรแกรมขีดได้เบิดเนาะครับเนาะ นี่ครับ บวกสามคงที่ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไง เอาซ้ำนี้ก็ดีเข้าใจเนาะครับเนาะ อันนี้มาบวกไปพร้อมกันนะครับ หลักแสนคือห้าเนาะครับเนาะ5บวก4บวก4นี่เป็น8ครับ8บวก1บวก1เป็น2 2บวก อันนี้3 7 3เทือ3 7 21 21นับเอาตัว1ก็ได้ได้พี่น้อง1ครับ1บวก9บวก บวก3คงที่นะครับ3บวก ครับได้28เนี่ยพี่น้อง28 เอาก็8มาใส่เนาะ8นะครับ8บวก1นะครับ8บวก1เป็น9ครับง่ายๆนะครับ เอาต่อมานะครับล่าสุดนะครับงวดที่จะถึง หลักแสนคือ2 2บวก อันนี้2บวกกัน2เทื่อเป็น4 4บวก6บวก6เป็น12 12นับเอาแต่2นะครับ2บวก อันนี้2 3เป็น6 6บวก0ไม่มีค่าไม่ต้องบวกมาบวก3คงที่นะครับ3คงที่เราอย่าลืมนะครับ3บวก ครับ ได้17เนี่ยพี่น้อง17 7บวก1นะครับนี่อย่าลืมนะครับเป็น8ครับได้7กับ8นะครับ ครับงวดที่ผ่านมานะครับ9เอามาเข้าหลัก10นะครับ ครับในงวด16นะครับเนาะ16 ธันวาคม2566นะครับขอให้มันเดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปจับเบิ่งใส่ซอยกันนะครับ นะครับ ไปเป็นแนวทางนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยาก คิดอยากคำนวณเนาะครับเนาะ ครับหรือว่าอาจารย์ที่เพิ่นเคยติดตามพ่อแต้มมาก็ลองเอาไปเบิ่งเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งนะครับเฮ็ดย้อนหลังเบิ่ง10จักงวดละบ่หลายงวดแล้วล่ะพ่อแต้มก็บ่ได้จำไว้ นะครับ ขอให้มันเดินต่อนะพี่น้องเนาะเอา ก็เป็นแนวทางนำกันนะครับเด้อพี่น้องเลย ครับสูตรก็เป็นสูตรที่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับเดิน ถอยหลังมานี่ถือบัตถุงวดแต่พี่น้องแต่ว่าไปหน้าก็บ่รู้เนาะครับเนาะ ครับ เอา ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อสูตรก็คือสูตรเนาะครับเนาะ ตัวเลขก็แค่เป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาเป็น ติดตามพ่อแต้มนะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ หลายๆครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม